แสดดำชาวหนองไคร้ มารวมใจ รู้รักสมัครสมาน ทำโรงเรียนให้น่าอยู่ดูชื่นบาน งามตระการอาคารเด่นเน้นศิวิไล รักสะอาดมารยาทดีมีความรู้ รวมเชิดชูอยู่พอเพียงเคียงคู่ไว้ การศึกษาของเรา
โรงเรียนบ้านหนองไคร้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่หก ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ณ ศาลาบาทวัดศรีไซมูล และในวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนวัดศรีไซมูลเป็นโรงเรียนบ้านหนองไคร้ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่บริการเจ็ดหมู่บ้านได้แก่ บ้านฟ้ามุ้ย บ้านนางเหลียว บ้านโป่ง บ้านแม่แก้ดหลวง บ้านหนองไคร้ศรีไซมูล บ้านหนองไคร้หลวง และบ้านต้นจันทร์ โดยมีคำขวัญของโรงเรียนคือ รักสะอาด มารยาทดี มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียนคือ วิริเยนะทุกขมัจจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนคุณภาพ อัตลักษณ์ของผู้เรียนคือ รักการออม ปัจจุบันมีผู้บริหารจำนวนสามท่านคือ นายนพรัตน์ปันเมา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนสองท่านคือ นางชนาพัฒน์โมรีชาติ และนายปรีชาชัยวงศ์ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สามสิบหก คน ครูอัตราจ้าง เจ็ด คน นักการภารโรงและแม่บ้าน สี่ คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบแปด คน แบ่งออกเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สองร้อยสี่ คน ในแผนกลยุทธ์ได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน จัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายใน โดยนำผลการประเมินคุณภาพไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง คณะครู บุคลากร ร่วมกันกำหนดแผนและนโยบายต่างๆ โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วม โรงเรียนได้พัฒนาปรับปรุงจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ หลักสูตรระดับชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง จัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน จัดบรรยากาศภายในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง บนพื้นฐานความแตกต่างของนักเรียนอย่างเป็นระบบ จัดให้มีการนิเทศภายในอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้บริหารและกลุ่มบริหารงานวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระ เพื่อนำผลการนิเทศมาปรับปรุงการเรียนการสอนในภาคเรียนต่อไป มีการบริหารงานงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากต้นสังกัดอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ให้เข้ารับการอบรมสัมมนา ให้มีความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้นำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนและบุคคลภายนอก มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สนับสนุนทุนการศึกษา และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกอาชีพที่สุจริต รวมถึงพัฒนาผู้เรียนด้าน การอ่านออกเขียนได้ ในแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ตามนโยบายการอ่านออกเขียนได้ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน จากการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองไคร้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยโรงเรียนบ้านหนองไคร้เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้คะแนนเฉลี่ยรวม สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ โครงการและกิจกรรมสำคัญที่โรงเรียนบ้านหนองไคร้ได้รับมอบหมายภารกิจจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง มีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนต้นแบบในฝันรุ่นที่สอง หรือโรงเรียนดีใกล้บ้าน สอง โรงเรียนต้นแบบการใช้หลักสูตรที่สอดคล้องกับอาเซียนเคอริคูลัม สาม โรงเรียนต้นแบบอาเซียน Learning School สี่ โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ ห้า โรงเรียนนำร่องโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ หก โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียน เจ็ด โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แปด โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมรุ่นที่หนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ผลงานภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านหนองไคร้ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองไคร้ได้รับรางวัลโรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ดีเด่นระดับประเทศ สอง โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบเอ็ด สาม โรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณโครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้าน coding ผ่านพื้นที่พัฒนานักประดิษฐ์ดิจิตัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ โรงเรียนเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง ให้ดำเนินโครงการยุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับสพท ห้า โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชย โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประเทศ และได้ดำเนินการต่อยอดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประเทศ หก โรงเรียนบ้านหนองไคร้เป็นโรงเรียนดี ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภูมิภาค หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคุรุสภา แปด โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง